เจอกันอีกครั้งนะครับในรายวิชางานฝึกฝีมือ วันนี้เรามาจะขึ้นเรื่องของหน่วยที่ 3 ในสัปดาห์ที่ 9 งานตัดด้วยเลื่อยและสกัดนะครับ ในหน่วยนี้ก็จะมีเรื่องราวอะไรบ้างมานะครับ จุดมุ่งหมายของหน่วยการเรียน 1. บอกคุณลักษณะของงานสกัดได้ 2. บอกส่วนประกอบหลักและมุมคายของสกัดได้ 3. บอกประเภทสกัดที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย และการใช้งานช่างกลได้ ในสัปดาห์นี้มาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับสกัดกันก่อนนะครับ เรามาดูรูปแรกนะครับ ดูเรื่องความปลอดภัยในการใช้สกัดก่อน นะความปลอดภัยของสกัด การสกัดผิวชิ้นงานที่ออกไปนะครับ โดยวิธีการสกัด โดยการใช้ค้อนตีเราก็จะมีเครื่องป้องกันอันตรายส่วนบุคคลนะครับ ก็จะมีแว่นตานิรภัยนะครับกันเศษโลหะกระเด็นเข้าตา แผ่นกันเศษโลหะ อันนี้ก็กันไว้ไม่ให้เศษที่เราสกัดออกไปกระเด็นไปโดนผู้อื่นนะครับ ค้อนชิ้นงาน ปากกาจับชิ้นงานให้มั่นคงนะครับ สกัด เดินหน้าหรือว่าสกัดย้อนก็ได้เพื่อให้เศษที่เราไม่ต้องการนั้นหลุดออกไป นะ สกัดนิรภัย สกัดนิรภัยเนี่ยจะมีปอกยางหุ้มนะครับ ที่ตัวด้ามจับของสกัด นะก็ป้องกันมือถลอกมือด้านมือแตกหรือว่า ค้อนไปกระแทกโดนมือได้ก็จะมีตัวยางคอยป้องกัน ครับ การตัดชิ้นงานด้วยสกัดนะเราสามารถตัดโลหะออกไปได้ด้วยสกัดนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายๆมุมนะครับ 1. ใช้สกัดตัดชิ้นงานนะครับ ที่มีงานบางๆ สกัดถากผิวนะครับ ถากผิวชิ้นงานออกไป หรือว่าตัดหน้าคมสกัดที่มีรอยหน้ากว้าง หรือว่าหน้าแคบของชิ้นงานก็สามารถตัดได้เช่นเดียวกันนะครับ สกัดก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายมุม มีมุม 30 องศา 60 องศา 80 องศา นะครับ มุมของสกัดขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของชิ้นงานด้วย คมสกัด คมสกัด ไม้ สกัดตะกั่วมุม 30 องศา สกัดเหล็ก หรือว่าทองเหลืองก็ใช้มุม 60 องศา ถ้าเหล็กแข็งมากๆ เราจะใช้มุม 80 องศานะครับในการสกัดชิ้นงานออกไป วัสดุชิ้นงานยิ่งแข็ง มุมสกัดยิ่งกว้างนะครับ อันนี้ข้อควรจำนะครับ มุม วัสดุชิ้นงานยิ่งแข็ง มุมคมสกัดยิ่งกว้างนะครับย้ำ ต่อไป เทคนิคการใช้สกัด 1เห็นไหมจากรูปชิ้นงาน ต้องมีการอะไรครับร่างแบบชิ้นงานก่อนนะชิ้นงานนี่กับปากกาให้แน่น ใส่เครื่องป้องกันเรียบร้อยแล้วก็หนุนชิ้นงานด้วยถ้าหากว่าออกใช้แรง สกัดเยอะๆนะหนุนชิ้นงานด้วยไม้ไว้ที่ด้านล่างปากกาหนีบให้แน่น ใช้สกัด ตัดดูจากรูปที่3นะครับ แนวเอียงสกัดคงที่ในการสกัดชิ้นงาน ถ้าแนวเอียงไม่คงที่มากเกินไปมันอาจจะกินเข้าไปในเนื้อชิ้นงานถ้าแนวเอียงน้อยเกินไป ก็อาจจะทำให้ งานไม่เรียบไม่ได้ระดับนะครับ ต้อง ค่อยๆสกัดแล้วลอง วัดกันบ่อยๆอันนี้ต้องลองฝึกปฏิบัติดูนะครับถ้าไม่ลองเราก็จะไม่รู้ว่า มุมขนาดไหนสกัดยังไงชิ้นงานถึงจะออกมาสวยนะครับ การถักผิวชิ้นงานด้วยสกัดนะ ตั้งสกัดมากเกินไป ปาดเฉือนลึก ตั้งสกัดน้อยเกินไปก็จะปาดเฉือนน้อยนะครับต้องตั้งให้ได้พอดีพอดีออกแรงกดและแรงตอก นะ การตอกก็ต้องตอกให้เป็นแนวตรงกับตรงด้านปลายสกัดไม่เอียงเกินไปอาจจะบินมาโดนมือที่จับสกัดได้ มุมการตัดเฉือนชิ้นงานด้วยสกัด ก็จะมีอยู่ด้วยกัน5มุมมีมุมหลบ มุมคมสกัดมุมคายมุมตัดและมุมเอียงสกัดนะครับ โดยส่วนใหญ่จะมีมุม60องศา ที่ใช้ มุมคมสกัดนะจะมีมุมคายมุมอะไรนี้ก็อธิบายไปแล้ว คมสกัดตัดเฉือนชิ้นงานในเนื้อวัสดุนะจะมีทิศทางไปทางด้านหน้า นะเศษจะแตกออกไปทางด้านหน้า เนื้อวัสดุออกจะเป็นเศษและหลุดออกไป สกัดปากแบนนะหรือว่าสกัดปากจิ้งจกก็จะเป็นสกัดลักษณะงานที่มีชิ้นเล็กๆบางๆจากแหลกแผ่นบางๆหรือว่า เซาะร่องนะครับเซาะร่องชิ้นงานได้นะใช้สปาก สกัด นะสกัดปากจิ้งจกในการเซาะร่องชิ้นงานทำให้เกิดเป็นร่องสไลด์ ถ้าสกัดปากแบนก็สกัดตัดเฉือนชิ้นงาน สกัดปากมน กับสกัดปากงอนะครับ สกัดปากมนใช้ ปากงอใช้ทำอะไร ต่อไป สกัดปากกรรไกรนะครับเอาไว้ตัดพวกหัวหมุดย้ำหมุดต่างๆสกัดปากบานในการตัดเฉือนงานที่จากงานเจาะนะครับเมื่อเราเจาะรูเป็น ช่วงๆแล้วก็ใช้สกัดปาก บานนะครับสกัดปากบานในการตัดร่อง ระหว่างรูเจาะหนึ่งกับอีกรูเจาะหนึ่งให้ขาดออกจากกัน ประเภทของสกัดและการใช้งาน เรามาดูจากรูป เหล็กขนาด 80 คูณ 50 คูณ 40 หนา 4 มิลลิเมตร นะต้องการตัดเฉือนชิ้นงานออกไปตามแบบงาน เราจะใช้สกัดแบบไหน มีสกัดปากจิ้งจก สกัดปากแบน แล้วก็สกัดเซาะร่องนะครับ ซึ่งมีลักษณะการใช้งานแตกต่างกันไป สกัดเป็นร่องด้วยสกัดปากจิ้งจกนะครับในการเซาะร่องชิ้นงาน สกัดสัน เปรียบเทียบด้วยสกัดปากบานนะ ออกไปตามรูปเลยนะครับ เซาะร่องน้ำมันด้วยสกัดเซาะร่อง นะอันนี้ก็เซาะร่องเป็นร่องๆออกไปนะครับ